สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 5นะครับวันที่ 5 สิงหาคมนะครับ เมื่อสักครู่ ได้ทำคลิปนะอธิบายเกี่ยวกับ การทำบันไดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันลืม อธิบายในเรื่องของการทำแบบนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปอธิบาย แต่ว่าอธิบายเรื่องของการคำนวณปูนนะครับ ไปแล้วทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือ เขาเรียกว่า Design Review นะทบทวนการออกแบบ ในด้านสถาปัตยกรรมนะงานสถาปัตย์ทีนี้ตรงนี้เดิมเป็นช่องลมบล็อกลมปิด แล้วก็ข้างบนก็เหมือนกันนะ เพื่อให้ลมมันเข้ามาได้นะครับแต่ว่าพอมาคิดดูแล้วปรากฏว่าถ้าลมมันเข้ามาเนี่ย มันก็เข้ามาข้างในนะข้างในติดแอร์หมดเลย นะครับตรงนี้ก็กั้นออกตรงนี้จะเป็นกระจกกั้นออก กั้นตรงนี้ออกไปนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่ง ไปถึงข้างบน นะโล่งไปถึงข้างบนฝนตกมาก็มาลงตรงนี้โดยตรง นะครับแต่ว่าอากาศหรืออะไรจะไม่เข้าเพราะว่าเรากั้นกระจกไว้หมดแนวนี้ นะครับนั้นตรงนั้นถ้าเป็นช่องลมหรือเป็นบล็อกลมอ่ะพวกอากาศก็จะเข้ามาได้นะยุงเยิงก็จะเข้ามาได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับกั้นเป็นผนังทึบนะครับผนังทึบข้างบนก็เหมือนกันนะแต่ข้างบนเนี่ยสาเหตุที่ไม่ทำแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ทำแบบนี้มันไปตั้งอันนี้ยากนะก็เลยใช้อิฐ อิฐบล็อกแบบนั้นนะครับอิฐบล็อกนะ อิฐบล็อกก่อขึ้นไปก่อนนะ เสร็จแล้วผนังตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นอิฐโชว์ลาย นะครับอิฐโชว์ลาย ซึ่งไอการทำอิฐโชว์ลายเนี่ย มันก็ คือมันต้องสั่งล่วงหน้านะ มันต้องสั่งล่วงหน้านะมันก็ต้องคำนวณว่ามันใช้กี่ก้อน นะแล้วก็ ตรงนี้คงต้องทำกรอบนะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะซึ่งไออิฐโชว์ลายตรงกลางเนี่ย ผมสำรวจดูแล้วนะมันก็ประมาณ20คูณ20 20คูณ20แล้วก็ลึก หนานะ6เซน เนี่ยไอตัวเลขเนี้ยก็ต้องเอามา คำนวณดูว่า จะต้องทำเขาเรียกว่า เหมือนเป็นวงกบนะเหมือนเป็นกรอบนะรับข้างล่างข้างบนหนาเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จุดประสงค์เราก็คืออิฐโชว์ลายตรงนี้เนาะเสร็จแล้วด้านหลังมันจะมีแกลบอยู่ แล้วเราก็จะเอาไฟใส่เข้าไป ไฟ LED นะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับวางตรงนี้นะวางตรงนี้วางข้างบนเนี่ยแล้วก็หันลำแสงออกมาข้างนอกมันก็จะ แสงมันก็จะแบบ ส่องออกมานะให้เห็น เหมือนเป็น texture อันหนึ่งซึ่งเป็น texture ชนิดที่เรียกว่าไม่ใช่แบบนี้นะ texture แบบนี้ก็คือว่า <laughs> สมมติเราเอาแบบนี้เลยนะมันก็จะเป็นแบบว่าเป็น loft หรือเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะทาสีไปหรือแบบนั้นแล้วก็ฉาบทาสีแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น texture ที่เกิดจาก ลายของอิฐโชว์ลายแล้วก็แสง นะเมื่อกลางคืนเนี่ยมองไปนะครับเอามองมา มองไปที่นี่นะก็จะเห็นเป็น feeling อีกแบบหนึ่งนะ หมายถึงเหมือนแสงอะลอดออกมานะครับจาก ข้างหลังลายของอิฐนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวผมต้องไปคำนวณว่าจะต้องใช้อิฐกี่ก้อนนะจะต้องให้เขาก่อรับตรงนี้ขึ้นสูงเท่าไหร่ข้างบนต้องมีไหมข้างๆต้องหนาเท่าไหร่อย่างนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าเวลาก่อเนี่ย เขาก่อเท่าไหร่เช่นตอนนี้ก็กำหนดให้ก่อห่างกันนะ1เซน10 มิลนั้นก็จะเอาตัวเนี้ยมา simulate ในคอมพิวเตอร์ดู นะครับในโปรแกรมผมใช้โปรแกรมSketchUp นะครับในโปรแกรม SketchUp ดูแล้วจะได้รู้ว่า เราใช้กี่ก้อนแล้วก่อแบบนี้เท่าไหร่แล้วซื้อมาเท่าไหร่นะก็ต้องซื้อเผื่อแตกด้วย ข้างบนก็เหมือนกันเดี๋ยวแต่ข้างบนเนี่ยมันทำแบบนี้ไม่ได้อย่างที่บอกว่าพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยนะมันเป็นแค่เนี้ยก็ต้องใช้นั่งร้านไปแล้วขึ้นไปก่ออิฐมวลเบาอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำแบบเดียวกันซึ่งเดี๋ยวก็ต้องระยะเนี่ยผมทราบแล้วนะครับจากแบบแล้วก็จากระยะจริง ก็ต้อง หล่อเป็น ตรงนี้คงไม่ได้ทำทับหลังรับนะครับเพราะว่ามันจะไม่สวยนะครับ ถ้าจำเป็นนะก็ต้องแบบทำเป็นกากบาทอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ไม่ทำนะครับ ไม่ทำประมาณ3เมตรเนี่ยได้ ผมจำได้ว่าผมสอบถามผู้ผลิตแล้วนะ3เมตรได้ ไม่เกิน3เมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นแผง2แผงนะทำแบบเดียวกันนะครับเป็น ผนังนะครับโชว์ Texture ที่เป็นอิฐโชว์ลายแล้วก็มีแสงมีลำแสงจากด้านหลังนะส่องออกมาเพื่อ สร้าง Texture ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ เป็น design review หรือว่าเป็นการทบทวนการออกแบบในเชิงสถาปัตยกรรมนะครับเพื่อให้ สวยงามนะครับและเหมาะสม นะครับ โอเคงั้นในคลิปนี้ก็ในส่วนตรงนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ชมจุดอื่นๆนะครับซึ่งมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับในวันนี้ โอเค เดี๋ยวโฆษณาไว้นิดนึง <laughs> โฆษณาไว้นิดนึง เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะติดตั้งลิฟต์นะครับติดตั้งลิฟต์ซึ่งเป็นเรื่องของการ เพิ่มนะเพิ่ม requirement ของเจ้าของบ้านบอกอยากจะเอาลิฟต์ตั้งตรงนี้นะ เดินออกมาเนี่ยขึ้นไป โผล่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นเลยไปข้างบนนู้นนะแต่ว่ามันเนื่องจากว่าไม่ได้ออกแบบไว้แต่แรกนะก็ต้องเป็นการทำในเชิง modify นะในเชิงการทบทวนการออกแบบนะซึ่งเดี๋ยวก็ต้องนัด ช่างที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยมาดูว่าลิฟต์ของเขามีขนาดเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องออกแบบโครงสร้างเพื่อรับตรงนั้นนะครับแล้วก็เพื่อให้ติดตั้งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโฆษณาไว้ก่อนนะท่านใดที่สนใจก็ ติดตามชม ความคืบหน้าหรือวิธีการในการทำงาน ก่อสร้างส่วนนี้กับเราได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ท่านก็มองมาที่ตรงนี้ประมาณตรงนี้ของท่านนะมันจะมีคำว่าติดตามนะเป็นสีแดงๆอยู่ ถ้าเป็นสีดำแล้วท่านไม่ต้องไปกดอะไรของมันนะครับ คือติดตามแล้ว ถ้าเป็นสีแดงอยู่ท่านเอานิ้วแตะนิดนึงนะครับ แตะนิดเดียวนะแล้วให้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงสีดำเท่านี้ก็ติดตามได้ ทีนี้ท่านบางท่านอยากจะดู วิดีโอย้อนหลังนะครับ วิดีโอย้อนหลัง ก็ ไม่ยากนะครับ ก็นี่มาตรงชื่อช่องอยู่ใต้นี้นะครับ มีคำว่าสร้างสรรค์บ้านนะหรือมีรูปคนนั่นนะครับ ก็แตะไปตรงนั้นเบาๆหนึ่งทีนะ เมนูข้างบนมันจะเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนเป็นหน้าแรก วิดีโอ playlist แล้วก็ เกี่ยวกับช่องนี้นะครับ ให้ท่านแตะตรงวิดีโอ มันจะมีวิดีโอย้อนหลังขึ้นมานะไล่ตั้งแต่แรกนะครับที่ ยังเพิ่งเริ่มก่อสร้างนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ซึ่ง ถึงตรงนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะชวนมาดูอีกทีนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะเป็นประตู ชนิดพิเศษนะครับ ประตูชนิดพิเศษคือมีซับวงกบครอบตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ชวนมาดูในภายหลังนะมันไม่ใช่วงกบธรรมดานะมันมีซับวงกบครอบเข้าไปนั้น ตรงนี้ก็เลยต้องทำยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นมันครอบไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอันใหญ่เลย นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมี การ ตรงนี้มีร่องซึ่งก็ต้องขุดร่องแล้วทำเป็นไม้อีกนะครับ ประมาณ5 เซนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีความละเอียดอ่อนนะครับ ในการ คุยหรือสื่อสารกับช่างที่ทำงานนะอย่างใกล้ชิดไม่งั้นนี่ก็จะช่างก็จะทำไปตามแบบเดิมนะเพราะอันนี้ไม่ใช่แบบเดิม อันนี้เป็นแบบที่เปลี่ยนแปลงในภายหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูด้านข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็โฆษณาไว้ก่อน เดี๋ยวจะพามาดูมาชมนะประตูแบบสุดอลังการเลยนะครับอลังการงานสร้างนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมอีกทีนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวดูนิดนึงนะจะเป็นเหมือนอุโมงค์เข้ามานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็คิดดูว่าจะต้องทำอะไรไปปิด กันฝนสาดหรือเปล่านะเพราะมันเป็นไม้นะไม้แล้วก็มันมีถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ไม้ถึงแม้จะเคลือบผิวเคลือบทาอะไรมาก็ตามนะแต่ว่าโดนฝนก็จะมีปัญหา แต่ว่าการออกแบบบานประตูเนี่ยเป็นแบบว่า มีเขาเรียก เป็นชนิดที่มีบางใบกับไม่มีบางใบนะครับ อันนี้ไม่มีบางใบนะครับ เป็นบางใบนะมีบางใบนะซึ่งประตูมันสามารถขยายตัวได้เมื่อโดนความชื้นนะครับ อันนี้ก็จะไม่เป็นไรนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งนะข้างในเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นประตูลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้โฆษณาไว้ก่อนนะครับก็ท่านใดสนใจก็ติดตามรับชมกับช่องของเรานะนี้ประตูนี้สวยมากนะแต่ว่าผมต้องเอารายละเอียดส่วนนี้ ไปสั่งผลิตนะกับเขาอีกทีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ข้อมูลมาแล้วโดยคร่าวๆนะก็ค่อนข้างจะมีความละเอียดอ่อนนะครับในการที่จะทำตรงนี้ขึ้นมาซึ่งผมได้กำหนดเรียบร้อยแล้วว่า ช่อง วงกบเนี้ยเท่าไหร่ นะแล้วก็ เซาะร่องลงไปเท่าไหร่นะครับก็ถ้าทำถูกปุ๊บก็ไม่มีปัญหานะถ้าไม่ถูก ก็มีปัญหานะครับอ่ะโอเคในคลิปนี้ก็ เดี๋ยว ขอจบ เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ทบทวนอีกทีนะครับวันนี้คลิปนี้ก็พามาดู การทำดีไซน์รีวิวนะครับทางสถาปัตยกรรมของผนังตกแต่งตรงนี้นะครับ จบเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ